สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา เอ่อ มา ถอนนะคะ ถอนมันสำปะหลังนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่มันสำปะหลัง มันมันฝรั่งนะคะ บ้านเราก็จะถอนมันสำปะหลัง ทีนี้ก็จะว่ามันสำปะหลังอยู่เรื่อยเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือไม่ได้ปลูกนะคะเพื่อนๆ มันมัน ยานิดเอา เอามาทิ้งนะคะ คือ เอามาทิ้งคือว่ามัน มันกินไม่ได้นะคะ มันกินไม่ได้ก็มันเขียวแล้วก็เลยเอามาทิ้งนะคะ เอามาทิ้งตรงนี้ มันก็เกิดเป็นต้นต้นขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้ตัดต้นมันไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้มันอยู่กับต้น ต้นบวบญี่ปุ่นนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ แค่เอามาแปะๆลง ดูนะคะเพื่อน จะให้เพื่อนๆดูนะคะ มันไม่ได้ยากเลยนะคะเพื่อน จะเอานี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะ ลูกใหญ่นะ เคลียร์ๆนะคะเพื่อน อุ้ย มีเยอะเลย อุ้ย อันเล็กๆนี่เราก็จะทิ้งไว้นะคะเพื่อน ทิ้งไว้เดี๋ยวปีหน้ามันก็ขึ้นมาอีกนะคะ เราจะไม่เอานะคะ อันที่เป็นเล็กๆอย่างนี้ เห็นไหม เล็กๆอย่างเงี้ย ทิ้งไว้เลยนะคะเพื่อน ก็เราก็จะกลบดินไว้ เดี๋ยวปีหน้ามันก็ขึ้นมาอีก ขึ้นมาเองโดย โดย โดยอัตโนมัติเลยนะคะเพื่อน ก็จะเป็นหัวใหญ่ๆแบบนี้ เห็นไหมคะ หมดหรือยัง ยัง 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 โอ้ ยังเยอะเลย ยันนี้ก็คิดว่าหมดนะคะ ดูสิ โอ้ย เห็นไหม หัวเล็กๆนี้เราไม่เอานะคะ เล็กๆอย่างนี้เราก็ทิ้งไว้เลย หมดหรือยัง คิดว่าคงจะหมดแล้วนะคะเพื่อน คิดว่าคงจะหมดแล้วนะคะ ยันนี้ตัดต้นมันออกไปก็เลยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมั่งนะคะ ก็เราก็จะฝังไว้อย่างนี้เลยนะคะ กลบไว้ เดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้ต่อนะคะเพื่อน พรุ่งนี้ ดูนะว่า เราถอนอย่างนี้ขึ้นมาก่อนนะคะเพื่อน แล้วจะดูข้างล่างว่ามันเยอะไหม เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่เราก็จะมา ทำอย่างนี้นะคะ ดูซิว่า มือไหม มือ มือ เดี๋ยว ทำไมตั้งกล้องดีกว่า เดี๋ยวเรามา มาเคลียร์เคลียร์ดูนะคะเพื่อน ว่ามีไหม เราจะค่อยๆหานะคะ มีแต่ว่าเป็นหัวเล็กเนาะ เป็นอันเล็กนะคะเพื่อน ไว้ตรงนี้ก่อน เล็กๆแล้วก็จะไม่เอานะคะ ทิ้งไว้ให้มันโตนะคะเพื่อน โอ้ยพุ่มนี้ไหม พุ่มนี้ไม่ใหญ่เลย ไม่มีอันใหญ่เลย พุ่มนี้กินแห้วนะคะ ไม่มีนะคะคนพุ่มนี้พุ่มนี้ไม่มี อ่ะไม่มีนะคะพุ่มนี้ มาพุ่มนี้นะคะเพื่อน ไม่รู้มีไหม บางทีมันยังไม่แก่นะคะเพื่อนมันก็จะไม่มีนะคะ คิดว่า ไม่มีนะคะเพื่อน ได้แค่นิดหน่อยนะคะ มันยังไม่แก่นะคะอันนี้คือหัวเก่ามันนะคะเพื่อนเป็นอันเก่าเนาะ ยังไม่แก่ค่ะ อันนี้เราก็จะเอาไว้ตรงนี้เลยปีหน้าก็ มันจะเกิดขึ้นมาเองนะคะ มามาพุ่มนี้ อึ๊บ พุ่มนี้ก็ คงจะไม่เยอะเหมือนพุ่มแรกนะคะเพื่อน ก็ได้ไม่เยอะ ดูสิ โอ้หัวใหญ่อยู่ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ตั้งกล้องถูกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ต้องหันกล้องอันนี้คือเป็นหัวเก่ามันนะคะเพื่อนนี่อันเก่านะคะ ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ได้น้อยนะคะไม่เยอะ เดี๋ยวเราไปพุ่มโน้น พุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวเล็กๆนะคะ แสดงว่าตรงนี้ไม่ ไม่ไม่ไม่ดีนะคะดินไม่ค่อยดีนะคะเดี๋ยวเราก็จะฝังกลับไปที่เดิมนะคะเพื่อน เราจะฝังมาตรงนี้แล้วกัน ปลูกไว้เลย มาต้นนี้นะคะ อึ๊บ ดูสิ โอ้โห ดูนะคะ อันนี้คือต้นเก่านะคะเพื่อน หัวใหม่นะคะอันนี้คืออันใหม่นะคะ ได้แค่สองอันเอง โอ้มีอยู่มีอยู่แต่มันเล็กนะคะเพื่อน ที่ดูนี่หัวหัวเก่ามันอันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะปลูกกลับไว้ที่เดิมนะคะเพื่อน มันของเราก็ได้เท่านี้นะคะเพื่อน เพราะว่ามันยังไม่โตนะคะแต่ว่ามันหนาวแล้วนะคะก็เลยต้องถอนนะคะเพื่อน อันนี้ก็ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ มันยังไม่สุกนะคะเพื่อนเห็นไหมคะเดี๋ยวนี้ก็ต้องเก็บเพราะต้นมันขึ้นราแล้วนะคะต้นขึ้นราแล้วเราต้องเก็บนะคะต้นมันตายนะคะเพื่อนเดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บข้าวโพดด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็ทำความสะอาดสวนเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน เก็บ เอากระถางที่ว่าปลูกเอ่อ ปลูกเอ่อมะเขือเทศนะคะออกมาเทนะคะเทเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บข้าวโพดนะคะ ดูบรรยากาศนะคะเพื่อน เที่ยงแล้วนะคะก็บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อน เหมือนหิมะจะตกนะคะอุณหภูมิก็ตอนนี้ก็สององศานะคะหนาวหนาวมากเลยนะคะ ก็ เห็นไหม ผู้แกก็ ลงมา จะเก็บข้าวของเตรียมเก็บข้าวของเข้า เข้าบ้านบ้านร้อนนะคะเพื่อน นี่คือสภาพภายในนะคะ ทีนี้ก็เก็บภายในเอ่อบ้านบ้านร้อนนะคะทีนี้ก็เก็บเก็บเอาเอาเอาต้นมะเขือเทศไปเทแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวก็จะเก็บพวกนี้ต่อนะคะ ยังยังไม่เสร็จนะคะพริกเราก็ มันก็เหลือเยอะแต่เย็นนี้ก็ไม่รดน้ำมันแล้วนะคะเพื่อนปล่อยเลยนะคะเพราะว่า มันหนาวแล้วนะคะเพื่อน อุณหภูมิหนึ่งสององศาแล้วตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวก็จะเป็นลบนะคะตอนนี้ก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะเพื่อน อันนี้ก็เห็นไหมคะ เดี๋ยวก็จะเด็ดให้หมดนะคะเพื่อน ดูกระถางอันนี้คือกระถางมะเขือเทศนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะเอามาเท เทใส่ให้มันเป็นดินเพิ่มขึ้นมานะคะดู ราสเบอร์รี่ยังเหลืออยู่นะคะเพื่อนราสเบอร์รี่นะคะเพื่อนยังเหลืออยู่ นะคะ อันนี้คือ บวบญี่ปุ่นอันนี้คือลูกสุดท้ายจริงๆนะคะเพื่อนยังไม่ได้เก็บนะคะ จะให้เพื่อนๆดูมะเขือเทศนะคะไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะเพื่อนแต่แต่ว่าจะเป็นที่น่าเสียดายนะคะเพราะมันหนาวมากแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะคะน่าสงสารมากเลยนะคะเพื่อน ลูกใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะเพื่อน ใหญ่จริงๆเลย น่าสงสารมากเลยนะคะ เพราะว่า มันหนาวแล้ว ลูกเท่าฟักทองเลย น่าสงสารมากๆไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ ลูกเป็นคน เอ่อเอ่อเขาเรียกทำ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 เป็นเบี้ยนะเขาเรียกลูกเป็นคนทำเป็นเบี้ยไว้นะคะ ไปซื้อเมล็ดมาอันนี้ก็เหมือนกันนะคะดูสิ เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพื่อนมันหนาวแล้วนะคะ ก็คงจะต้องได้เก็บ ข้าวโพดก็จะเก็บแล้วนะคะข้าวโพดนะคะ มาหักข้าวโพดนะคะเพื่อน ดูดูนะคะมะเขือเทศ น่าเสียดายนะคะหนึ่งสององศาแล้วนะคะเพื่อน มาหักหัก หักข้าวโพดนะคะเพื่อนมาหักข้าวโพดด้วยกันนะคะ เก็บข้าวโพด เห็นไหมคะ หักหมดเลย เดี๋ยวเราก็จะ ไม่รู้ว่ากินได้เปล่านะคะ เห็นไหม มัน ขึ้น มันขึ้นมดขึ้นแมงหมดแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วแล้วกันนะคะเพื่อนมันเยอะนะคะมันจะยาวนะคะ เดี๋ยวยายนี่ก็จะพาเพื่อนมาเก็บนะคะเก็บลูกเอ่อ ไม่รู้เขาเรียกว่าลูกอะไรนะคะเพื่อน ก็คือจะเก็บใส่ลงไปในโหลนี้นะคะ มาเก็บด้วยกันนะคะมาช่วยยายนิดนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ เราก็จะเก็บทิ้งลงไปในโหลอย่างนี้นะคะ ก็เก็บเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะแต่ว่ามะเขือเทศก็ยังอยู่นะคะที่ต้นนะคะก็ยังอยู่นะคะ จนหิมะลงถึงจะเก็บนะคะเพราะมันอยู่ข้างนอกนะคะ แต่ถ้าอยู่ข้างในนี่ก็ละลายทิ้งหมดแล้วนะคะเพื่อน อันนี้คือดอกไม้นะคะอันนี้คือเป็นดอกไม้นะคะเพื่อน เอ้ย หนาวหนาวหนาว นี่คือข้าวโพดที่เก็บวันนี้นะคะ ก็ได้ฝักใหญ่อยู่นะคะเพื่อนเห็นไหม ฝักใหญ่อ้วนๆนะ ฝักใหญ่อยู่นะคะเพื่อนฝักเล็กก็มีนะคะปนๆกันนะคะเพื่อน เป็นฝักใหญ่ ใช้ได้เลยนะคะเพื่อน แล้วก็มันฝรั่งนะคะมันฝรั่งนะคะก็ข้าวโพดก็เก็บได้เท่านี้นะคะได้เยอะนะคะเพื่อน เต็มถังเลยนะคะเพื่อนข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวจะจัดการเอาใบเอาอะไรออกแกะนะคะ ก็ ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะที่มาติดตามนะคะ ก็ หนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำความสะอาดที่ย่างนะคะแล้วก็จะเอาไปเข้าเอาไปเก็บนะคะ เอาไปเก็บที่ที่ที่เก็บนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะทำการทำความสะอาดสวนนะคะเพื่อน ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือต้องเก็บออกให้หมดนะคะเพราะว่าหิมะนะคะหิมะกำลังจะตกนะคะเพื่อน เราก็ต้องเก็บนะคะเพื่อน จักรยานก็ต้องเอาไปเข้า ไว้ในในที่เก็บจักรยานนะคะแล้วก็ของอะไรที่เอาเข้าไปในสวนตรงนี้ได้ก็จะเอาเข้าไปเก็บในสวนนี้นะคะ สวนร้อนนะคะบ้านร้อนนะคะเพื่อนขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะทุกๆคนเลยนะคะ ยันนี้ไม่ได้เก็บเห็ดแล้วก็ ช่วยติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะ